อินฟลูคนดังกินผักดิบจนเป็นโรคกระเพาะเข้าโรงพยาบาล อินฟลูคนนี้คือซ้อก้าดของแบรนด์เลิฟโพชั่นที่เพิ่งโพสต์ว่าออกจากโรงพยาบาลจากการที่เจ็บท้องหลาย กินยาบ่เซาแล้วก็ต้องเข้าไปแอดมิด ปรากฏว่าพบว่าเป็นโรคกระเพาะอักเสบ จากการติดเชื้อ H. pylori เริ่มต้นก่อนหมอกระเพาะอักเสบคือการเจ็บท้องบริเวณจุกกลางลิ้นปี่ หรือใต้ชายโครงซ้าย หรือแถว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 เนี่ยแบบเนี้ยเป็นการจุกแบบเสียบๆแสบๆเจ็บๆจุกๆได้เบิดเลยค่ะ บางคนลามมาจนถึงอาการกรดไหลย้อน แสบบักโหก แสบร้อนกลางอก ขึ้นมาจะรออยู่คอ หรือมีการเรอเปรี้ยว กลุ่มอาการโรคทั้งไตเจ็บทั้งไตเขาเรียกว่าโรคกระเพาะ อาการสำคัญที่คุณหมอสิถามว่าเจ้าเนี่ยเป็นโรคกระเพาะอยู่บ่คุณหมอสิถามว่า กินแล้วเจ็บ หรือหิวแล้วเจ็บไหม มันจะเป็นอาการบ่งบอกหนึ่งว่า เจ้าน่าจะเป็นโรคกระเพาะนี่ละอันเนี้ยแอบบอก อาการที่กรดไหลย้อนย้อนขึ้นมาแบบนี้ เขาเรียกว่ากรดไหลย้อน หรือมันก็เป็นกลุ่มโรคที่ต่อเนื่องกันมาแบบนี้เป็นต้น ที่นี่เอาเป็นโรคกระเพาะเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วมันเกิดจากอีหยังหลายๆ คนเข้าใจว่ากินอาหารบ่ตรงเวลาเท่านั้นเหรอเป็นโรคกระเพาะ ความจริงคือบ่แม่นค่ะ การที่จะเป็นโรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อนว่างหันได้เนี่ยมันเกิดจากหลายสาเหตุ กินอาหารบ่ตรงเวลากับแบบหนึ่งแต่อาหารก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เฮ็ดให้เป็น เช่น อย่างในข่าวนี่ซ้อการ์ดบอกว่าเป็นโรคติดเชื้อ H. pylori มันคือเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งค่ะ ที่เกิดจากการที่คนคนหนึ่งอ่ะมีเชื้อโรค H. pylori มันบอกคนหนึ่งเป็น แล้วไปอุจจาระหรือขี้ออกมาปนเปื้อน ที่นี่ก็ออกมาสู่สิ่งแวดล้อมมาอยู่ในผักสดหรืออยู่ในอาหารที่บ่ผ่านความร้อนคือมือเฮาเนี่ยไปถึงอย่างสักอย่างหนึ่งที่มีอุจจาระของคนที่ติดเชื้อ แล้วเฮาก็เอาสิ่งนี้เข้าปาก คนคนนี้ก็ได้รับเชื้อนั้นเข้ามาในท้องก็คือเชื้อ H. pylori คนทุกคนที่รับเชื้อ H. pylori บ่ได้แปลว่าต้องติดเชื้อ H. pylori และมีอาการ ถ้าคนภูมิคุ้มกันดีกระเพาะดีก็บ่มีอาการ ซึ่งคนส่วนมากหรือแม้กระทั่งเฮาเองที่ฟังคลิปอยู่ อาจจะมีก็ได้แต่บ่มีอาการ เข้าใจบ่ที่นี่ละไผที่มักจะมีอาการก็เป็นคนที่เสี่ยงในการเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้ว อย่างเช่น บางคนต้องกินยาสเตียรอยด์กัดกระเพาะเป็นเวลานานๆ กินยาแก้ปวดที่ต้องกัดกระเพาะเป็นเวลานานๆ กินแอสไพรินซึ่งเป็นยาที่มีผลกับการกัดกระเพาะเป็นเวลานานๆอยู่แล้วเดิม แล้วก็ต้องมารับเชื้อ H. pylori จากอาหารต่างๆ รวมถึงกินอาหารรวมกันกับคนที่ติดเชื้อ H. pylori ผ่านน้ำลายก็ได้ เพราะฉะนั้นการใส่ซ้อนกลางก็สำคัญเฮาสิฮู้ได้จั่งใดว่าเฮาเป็น ไปตรวจค่ะ อาการคือเป็นโรคกระเพาะกินยาบ่เซารักษาจั่งใดก็บ่เซาแล้วกลับไปหาหมอ หมอก็สิพิจารณาว่าเฮาควรสิจะตรวจหาเชื้อโรค H. pylori บ่โดยการตรวจก็จะมีการส่องกล้องก็มี การเป่าลมก็มี หรือการตรวจอุจจาระก็มีเอาเป็นว่าขึ้นอยู่กับคุณหมอ มีการตรวจอันใดแน่อยู่ที่สถานพยาบาลนั้นๆ หรือเฮาควรจะเหมาะสมกับการตรวจอีหยังแกต้องบอกว่าการตรวจอุจจาระบ่ค่อยน่านิยมเพราะว่าเล่นขี้อะเนาะง่ายสุดก็คือการเป่าแต่บ่ได้มีทุกโรงพยาบาล การส่องกล้องก็เป็นสิ่งที่แพร่หลายในประเทศ